ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้เดินทางมาวัดพระแท่นนะคะ มา ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ปู่พิบูลเฮานะคะ มาขอพรขอโชคขอลาภกับปู่พิบูลเฮา ก็ได้มีสายบุญเพิ่นมาทำบุญนะคะ มาทำบุญเพิ่นก็มาเขย่าเซียมซีแต่ว่าเลขก็ สิเป็นตัวใดนั่นก็ค่อยเข้าไปติดตามนำกันเลยนะคะ ว่ามีตัวเลขโชคลาภมีแนวทางให้เฮาบ่ในงวดวันที่1มิถุนายน2564นี้นะคะ แอดมินก็มาถ่ายทำ จะมาถ่ายอยู่อำเภอพิบูลรักษ์อยู่วัดพระแท่นเฮานี่สิมางวดละครั้งนะคะ มาทำบุญมาซื้อดอกไม้ธูปเทียน ไหว้ปู่ขอพรปู่คือเก่านะคะ สายบุญก็มาเรื่อยๆอยู่ค่ะเพิ่นก็ โควิดคนก็มาเรื่อยๆบ่ขาดสายผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งมาแต่ว่าเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่โดนเด้อค่ะเด้อมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป ค่ะ ผู้ใดบ่เคยมาแอดมินก็สิถ่ายทำให้เห็นนะคะ ค่ะไปเบิ่งเขาเจ้าเขย่าเซียมซีไปนำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินก็พาพี่น้องมา ขอโชคลาภกับปู่พิบูล ที่วัดพระแท่นนะครับวัดพระแท่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้แอดมินก็ ขออนุญาตปู่บ้านปู่นะครับ ก็
คุณแม่เพิ่นขอโชคขอลาภแล้วเพิ่นสิเสี่ยงเซียมซีมานะคะก็คอยติดตามไปนำกันนะคะ
เพื่อ พี่น้อง ขอพรจากปู่ พี่น้องที่ไม่มีโอกาสที่ได้เดินทางมา ได้ชม มามีแนวทางโชคลาภ ที่ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ รับชมทางช่องของเรานะครับ ผม ก็ไม่รู้ว่าทางเลข ในการเลขนำโชคจาก
น้องเรากำลังเสี่ยงนะคะ
พี่น้องท่านใดต้อง
ค่ะ
มีประชาชน ผมขออนุญาตถ่ายมานะครับ
เรากำลังเสี่ยง
แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมทำบุญแล้วก็ มาขอพรจากปู่นะครับ
ได้ตัวใดค่ะน้องเดี๋ยวอย่าฟ้าวว่างนะคะได้ตัวใดค่ะ
12ค่ะอ๋อ
อันคุณพี่ได้ตัวใดค่ะ
อันนี้ก็บ่มีค่ะ
อันนั้นได้12สิเขย่าไหมบ่ค่ะขอทายถ้ำหน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาเจ้ามาเสี่ยงแล้วได้ตัวเดียวกันเลขมันออกตามไม้ไหมคะ
ค่ะ พี่เดียวนั่ง
น้องคนนั้นได้12นะคะแล้วพี่เพิ่นก็สิเสี่ยง
วันนี้ก็จะเป็น
เขย่าไม้นะคะ ค่ะ ได้เลขยังค่ะ
27
ได้27นะคะ ค่ะ
ปรากฏว่าได้27นะครับ
ได้สอง <laughs> เขย่าแห้งๆไหมแม่
เออก็บอก
<laughs> แม่เฮ็ดแห้งกว่านั้นตัวเนาะ
บอก
อันนั้นตัวคุณแม่
เออ
พอแต่ว่าเฮาว่างจิตว่าศรัทธาโดยหลวงปู่เพิ่นแล้วเฮาไปหยิบเอาโลดก็ได้เฮา
อา
หยิบเอาโลดเฮาหยิบคือว่าบ่ต้องไปสั่นไปยอกมันหยัง
นี่บอกก็ได้บอก
จ้ะจ้ะบ่เป็นหยังเฮาบ่ต้องรับตรงว่าเฮาจะเลขนั้นเลขนี้นะเฮาก็หลับตาไปหยิบเอา
ได้เป็นเขย่ากันได้ออก
อันนั้นเป็นเรื่องที่
ลองเขย่าอีก
<laughs> บ่เขย่าก็ได้
เออเขย่า
พี่
อยู่ที่ใจเฮาศรัทธา
ตายุ่นมาแล้วค่ะ ได้ตัวใดค่ะ
12
ได้ 12
อ๋อได้ 12อีกแล้วอืมมื้อนี้มีคนมาเสี่ยงเซียมซีได้12สองคนแล้วค่ะ
12นี่เอาไว้เนาะใหม่เอาไปยังวะ
ค่ะ นะเสี่ยงเซียมซี12ได้สองคนแล้วค่ะ
ไหน ผมไม่ใบ12
มาเข้าฝันบ่ครับ
แม่นบ่เคยฝันพ้อเลาจักเที่ย
โอ้
ในรอบ2ปี เอ้ยบ่แม่น20ปี
20ปี
ปีที่แล้ว
ฝันตั้งมื้อใดครับ
ก็20ปีที่แล้วเลาให้140ผมก็ได้ตรงๆเลย
สามโตเลยบ่ค่ะ
แม่นงวดนี้
คันฝันว่าเพิ่น
ฝันหว่างก่อนมื้อวานนี่ล่ะ
เมื่อวานนี้บ่ครับ
คืนวาน
ค่ะ
แต่เลาบอกเป็นโตเลย
บอกเป็นโต
ก็แบบเดียวกันนั่นล่ะแต่ผมไปหาซื้อลอตเตอรี่พุ่นแหล้ว
อ๋อ โตใดเกาะค่ะ
146
อ๋อ 146แต่หลายๆปีที่ผ่านมาเพิ่นบอกอิหยังเกาะ
146
ในรอบ20ปีแต่ตอนนั้นพ.ศ. 47ผมจำได้อยู่
ค่ะ
140
140เลขก็ออก140เลยบ่ค่ะ
เป๊ะเลย
ป๊าด
งวดนี้ 146
ตรง เหรียญเลาก็อยู่นำผมเท่าซุมื้อนี้
งวดนี้ ป๊าด
อ๋อครับ
คุณพี่ก็เลยนับถือเพิ่นตลอดเนาะค่ะ
แม่นครับแต่ว่าก็
ศรัทธา
มีเบิด
ครับ
ค่ะ
มีเบิดทุกอาจารย์อยู่แต่ว่าส่วนมากนี่ก็แม่นบูชาเลาคือกัน
ค่ะ
ครับ เชิญเลยครับคุณแม่เด้อ
เพิ่นให้ 146
นี่ครับ คุณพี่อยู่ไสครับ
ฮะ
บ้านอยู่ไสครับ
นี่ผมอยู่คนงามหนองหานนี่แหละ
อ๋ออยู่หนองหานเนาะครับ
ครับ
อืมอ๋อ
อ๋อหลวงปู่แหวนมาเข้าฝันเพิ่น
อืม ให้สามโตเลยเนาะ
146
ก็ลองเบิ่งลองเสี่ยงเบิ่งเนาะผมว่า
ครับ
ค่ะ
เทื่อได้
ลองเบิ่งในรอบ
คุณพี่บ่ค่อยฝันโดนๆฝันแม่นแม่นบ่คะ
20ปี
แต่ว่าส่วนมากคนนี้ฝัน12งวดแล้วนะ
ไป
นั่นล่ะ
โอ้แม่บ้านบ่ครับ
แนวบ้าน
โอ้12งวดแล้ว งวดที่ผ่านมาได้บ่ครับ
14รถนั่นเด้ รถเจ้าของ
อ๋อ
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาก็ได้เลยเห็นบ่เป๊ะเลย ข้างล่าง
ป๊าด
เพิ่นฝันเองหรือว่าไปได้มาแต่ไสครับ
ส่วนมากจะฝันเพิ่
อ๋อ
เพิ่น
นฝันว่าได้
ส่วนมาก
ฝันเอาเอง
จับปลาอยู่
หือ
อ๋อ
ฝันว่าได้จับปลาอยู่
เพิ่นฝันว่าได้จับปลาบ่
งวดนี้บ่คะอ๋อ
เลขติด4 นั่นล่ะพวกผมพากันเล่น4อยู่ติด4
อ๋อ
อ๋อเลข
งวดนี้บ่ครับ
แม่น
อ๋องวดนี้พี่ว่าเลขสิมา4
มันก็ดังอยู่เดะครับ4554ก็ดังคือกันเดะแผงลอตเตอรี่แผงนี้ก็มีอยู่
อืมครับ
อืม
แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็เห็นเพิ่นเห็นผู้ใดน้อเพิ่นหา46 ผมก็ได้ถามอยู่ว่าเลขดังมาแต่ไส
มันจะมีดังๆมี 40 42 45 47
ครับ ครับ
เป็นที่เลขที่เขาเจ้าที่ซีมา แต่ว่าหาเก่าก็งามอยู่เลขรอง
อืม
ค่ะ
12งวดนี่ต่อเนื่องบ่ครับหรือว่ามีเว้นมีหยังบ่
ต่อ
ต่องวดเลยบ่
อ๋อ
โอ้12งวด
หายากเดะเนาะคนถูกเลขติดต่อกัน12
ต่องวดเลย อุบาทว์อุเบือ
ผมไปวัดประ
งวด
แท้
จำเด้บ่ค่อยนั่นเด้เหล้ายาก็บ่กิน
ค่ะ ค่ะ
สิฝันได้เองเลยแม่นบ่ครับ
ฝันได้เองเลย12งวด
คันสิขอเบอร์โทรนี่สิให้ได้บ่น้อครับ
ที่ผ่านมา
ห่าเที่ยใกล้ๆมื้อ
ป๊าด
ตรงโตวะ ตรงโตวะได้เท่าใดจะไล่เบิ่งเอาโลด
อาตรงคักค่ะ ป๊าดที่ผ่านมาเพิ่นให้เบิ่งนะคะ579 200คูณเท่าใด
กับอันเบิ่งอันนี้ก็ได้ที่ว่าซั่นล่ะ
ป๊า ด อันส่วนมากอันถูกนี่ฝันเอาบ่ค่ะ
ส่วนมากหูอ้วนฝันแฟนสิฝันกว่าครับ
ตอดอยู่นี่ล่ะค่ะ อ๋อแฟนสิฝัน
อืม
ขอสัมภาษณ์แหน่เด้อค่ะเด้อแบ่งปัน
เด้รถที่ว่าเราได้นี่เด้รูปเรานี่เห็นบ่ที่เราลงไว้14รถข้างหน้า
ต่อหน้าปู่พิบูลเรามาขอพร ค่ะป๊าดเลข 14ทะเบียนรถเพิ่น
อื ม
ก็ทะเบียนรถออก4งวดแล้วแต่ผมซื้อมือสองอันแรกมัน
ก็ถูกนะ ค่ะค่ะ
7931วันนี้ทะเบียนใหม่อุดรเราก็เลยเป็นตัวนี้เป็น4งวดแล้ว
1425 เพิ่นตัดค่ะ ค่ะเพิ่นซื้อข้างหน้า
อืม
แต่ว่างวดนี้ผมเลยมัก 45เลยมันสับไปถ้ามันได้ออกมันมักออกเร่งๆคันนี้
แหน่ข้างหลัง ค่ะออกวนไปอยู่ในนี้แม่นบ่
อ๋อมันสิเวียนอยู่ในนี้เนาะ
แม่น
ค่ะ
จักสิแม่นบ่แม่นก็ลอง
ค่ะ
เออได้ยินข่าวว่าอั่นว่าฝันนี่ฝันว่าจั่งใดเกาะครับงวดนี้
ของงวดนี้ฝันว่าได้จับปลาซื่อจ้ะ
ค่ะได้จับปลา
ฝันว่าได้จับปลาซื่อๆนะครับ
แม่นจ้ะ
แต่เก่าคันตามลัทธิตามสังวาสเจ้าของคันฝันว่าจั่งซี้สิมีโชคแม่นบ่ครับ
ได้
แม่นจ้ะ
โอ้ เพิ่นสิมีโชคเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคุณพี่ผู้ชายเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าหลวงปู่แหวนมาเข้าฝันบอกเพิ่นนะครับ146
ค่ะ
146แล้วอั่น มีตัวชอบพิเศษบ่ครับนอกจาก146แล้ว
146แต่ อั่น ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแหมจ้ะ78
อ๋อ 78
อ๋อซื้อ 78ไว้แล้ว
แม่นจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มีทะเบียนรถนี่เนาะ1452บ่1425บ่
แม่นจ้ะ 1425
1425
1425ด้วย โอ้เนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่ล่ะเพิ่นว่าบุญไผบุญมันคือว่านั่นล่ะ
เอาลองเบิ่ง
แม่นจ้ะ
คันพี่น้องมีบุญก็คงสิโชคดีนำเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ป๊าดถูก 12งวดบ่ทันได้
ยังบ่เพิ่น
ยังบ่เพิ่นเลยแม่นบ่คะ 12
ยังบ่เพิ่น12งวดซ้อนนะครับ
ค่ะ
เจ้าเบิ่งแตะเลขวิ่งเขาติดตามมาเนี่ย54กับ59เขา ที่เน้นมาเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมาตรงกันอยู่เด้
อื
ก็มักอยู่
ม อ๋อเขาเจ้าให้หาล่างบ่คะงวดนี้
ผมก็บ่รู้คือกันครับแต่ว่าก็ลองเบิ่งติดตามเบิ่ง
ค่ะ
อืม
เอาเบอร์ไว้ให้เพิ่นแหน่ เบอร์เจ้าของ
แม่น
ขอเบอร์นำแหน่ครับ
เบอร์บ่
ครับผม
แบ่งปัน
ห่าเที่ยจั่งใดกันห่าเที่ยอั่นอยากมี <laughs> นะ
ได้บุญนำกันค่ะช่วยซุมเขาเจ้าติดโควิดแหมค่ะ
พอได้โทรถาม
อ้าพี่
088ครับ
088
3135
3135
375
375นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ
แต่ว่าเลขคุณพี่ฝันมีหางเดียวเด้อเนาะค่ะเนาะ
เด้อ
แม่นของผมเลยแต่ถ้าหลวงปู่แหวนมาหาในรอบ20 ปีแล้วของผมฝันเลย
อ๋อครับผม
ตัวใดก่อนค่ะตัวใดก่อนค่ะ
เอาลอตเตอรี่ไปแล้ว 146ผมจำได้อยู่
146
146
แล้วบ่ 146กับ
ค่ะขอบ
นะครับครับผม
147หรือยังว่า46กับ45
146
45 46 47มันใกล้ๆกันเลย
อ๋อเพิ่นว่าขึ้นแต้มนะคะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแบ่ง
ครับผม
146
ปันนะครับแบ่งปัน
กับ147หรือลดลงก็เป็น145นะคะ เพิ่นบอกว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงแต้มขึ้นแต้มลงแต้มนะคะ เพิ่นก็แบ่งปันแล้วนะคะ เพิ่นก็บ่แพง เพิ่นรู้ว่านนทิยามาถ่ายทำ YouTube เนี่ยเป็นแค่แนวทาง มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง ก็เว้าเรื่องเขย่าเซียมซีนะคะ เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันว่าเพิ่นฝัน ศตวรรษ20 ปีเพิ่นเคยฝันว่าหลวงปู่แหวนมาให้เลขเพิ่นมาบอกเลขเพิ่น3โตว140ผลปรากฏว่าเลขก็ออก140นะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นก็ว่า หลวงปู่แหวนมาเข้าฝันอีกแล้วค่ะ มาให้146นะคะ คุณพี่เพิ่นก็ว่าให้ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งขึ้นซื้อ145กับ147นะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปัน เพราะว่าเพิ่นว่าเขย่าเซียมซีบัดใดก็บ่ได้เลขตรงใจเพิ่นก็เลย เว้าเลขความฝันเพิ่นแบ่งปันให้ทางช่องเฮาฟังนะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นถืกมา12งวดบ่ทันหลุดเลยนะคะ ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นนะคะ เพิ่นก็แบ่งปันงวดนี้ก็มีเท่านี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเมียเพิ่นมักเลข7887นะคะ ก็สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้มีเลข146หรือขึ้นแต้มก็คือ147ลดแต้มก็คือ145นะคะ กับ7887หวังว่าเป็นตัวเลขโชคลาภก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ